ใช่แล้วนะคะ เมื่อกี้คือสงสัยมากเลย เอฟ ซี ของพี่เวีย
ค่ะ
ส่งข้อความมาเอ๊ะเลิกกันแล้วกับน้องแคทเป็นแค่พี่น้องกันจริงๆหรอตกลงอะไรยังไง
ใช่ก็เลยต้องไปถามพี่เวียร์ดีกว่าเพราะจริงๆอันเนี้ยเห็นมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ที่แบบแฟนคลับพูดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวไปถามพี่เวียนะคะ ว่าตกลงความสัมพันธ์กับน้องแคทเนี่ยเป็นแฟนกัน หรือว่าเป็นอะไรกันแน่
หรือว่าเลิกแล้วไม่ยุ่งแล้วกลัว
หรือว่าน้องแคทเขามีแฟนแล้วด้วยหรือเปล่า
เออนะคะไปถามพี่เวียร์ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
อยู่มีคู่หมั้นอยู่แล้ว
อ่าฮะ
มีแฟนอยู่แล้วมั่น
เออเออทราบข่าวเหมือนกันครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อตอนที่เข้าไปคุยตอนแรกเนี่ยก็คือครั้งแรกเลยที่ที่เริ่มรู้จักกันก็คือร่วมงานร่วมงานกันที่มีภาพที่แบบเดินด้วยกันนั่นคืองานงานที่พาราไดซ์อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ไม่เคยถาม แต่พอเริ่มมาคุยกันเนี่ยก็ก็รู้ครับว่าผมถามเขาแต่ก็แบบก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าเราก็คุยแบบพี่น้องจริงๆก็เลยแบบ ก็ไม่ได้ถามอะไรต่อฮะ
ครับแสดงว่าเขามีคู่หมั้นอยู่แล้วจริง
เขาไม่ผมว่าผมว่าไม่น่าใช่คู่หมั้นหรืออะไรผมว่าน่าจะอาจจะแบบเป็นคนที่คุยด้วยอยู่อะไรเงี้ยฮะ
เวียร์ซีเรียสมาเพราะคนมองเหมือนเราไปแบบ
ไปแย่งเขามา
อะไรทำนองนี้เป็นมือที่สามอย่างนี้
เออดูดูข่าวก็ดูน่ากลัวนะแต่จริงๆแล้วนี่จริงๆไม่มีอะไรเพราะว่าผมไม่มีทางเป็นมือที่สามใครแน่นอนไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราคุยแบบพี่น้องจริงๆชัดเจนมาก
เหมือนคุยรอรอแล้วแบบ
รอไหมก็ มันยังไม่พัฒนามันมันเรื่อยๆอ่ะอย่างที่บอกว่าแบบเราเราก็คุยเป็นแบบพี่พี่เป็นน้องไปก่อน
ๆ จริงๆเรื่องนี้มันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนมันถดถอยลงไปไหมครับ
ถดถอยไหมอ่ะผมว่าผมก็ยังคุยกันแบบพี่น้องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า happy อย่างที่บอกว่าแบบเราก็ไม่ได้ปิดตัวเองใช่ไหมเราก็แบบเออมีโอกาสคุยแล้วก็คุยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนมีข่าวมาอย่างนี้น้องทางน้องแคทเขาว่ายังไงบ้างคะเวีย
ก็ได้คุยนะเขาก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ชินมั้งแต่ว่าจริงๆเขาก็เข้าใจว่าเราก็ไม่ได้แบบคุยกันมากกว่านั้นอะไรเงี้ยก็ไม่น่าจะแบบมีปัญหาอะไร
แคทแคทเขาบอกไหมครับว่าเอ้ยเขามีแฟนหรืออะไร
ผมเป็นคนถามแล้วเขาก็บอกซึ่งเราก็เออก็ก็โอเคเราก็ไม่ถามอะไรต่อเพราะว่าเราก็คุยแบบพี่น้องกันไงเราอย่าไปซู่ซี้อะไรเขามาก
เขาระบุว่าเป็นแฟนเลยหรือว่าเป็นแค่คนที่คุยด้วยคะ
เพราะเป็นแฟนเป็นแฟนใช่เราก็บอกเออก็มีแฟนแล้วเออก็โอเคเราคุยกับพี่น้องได้อะไรเงี้ย
แสดงว่าเวียหมดสิทธิ์แล้วสิคนนี้
เอออย่าเพิ่งสิ แม่ไม่ใช่หมายถึงว่าหมายถึงว่าคนนี้เหรอก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อนดีกว่าไหม เออผมว่าเราผมว่าณตอนนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมว่าเราชัดเจนเป็นพี่เป็นน้องดีกว่า
แสดงว่าเราเรายังแอบหวังที่จะคุยกับคนนี้อยู่
หวังเหรอก็ผมก็ไม่นะคือผมก็ผมว่าตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่อ่ะเป็นพี่เป็นน้องกันผมว่ามัน มันก็ happy ดีแล้วก็ ส่วนผมเองก็ยังยังต้องทำงานด้วยแล้วก็แบบยังไปเรื่อยๆอยู่คือแบบยังยังยังเหนื่อยอยู่อ่ะอ่าฮะ
ข่าวออกมากลัวแบบแฟนทางน้องเขาจะบั่นทอนหรือว่าอะไร
แบบไม่พอใจเลย
คือผมว่าเขาผมผมไม่รู้นะแต่ผมว่าเขาน่าจะเข้าใจเพราะเราก็ไม่ได้คุยอะไรมากกว่ามากมากมากกว่านั้นนะครับ
คุยกันบ่อยสักแค่ไหนคะพี่เวีย
อะไรนะฮะ
ก็ยังคบกันอยู่
ผมไม่ได้ถามเขาครับ
ทุกวันนี้คุยกันบ่อยไหมคะพี่เวีย คุยด้วยกันบ่อยไหมกับน้อง
ก็มีโอกาสได้คุยบ้าง ได้ได้
แสดงว่าก็ยังไม่ได้หยุดเนาะก็ยังแบบเหมือนกับคุยกัน
ได้คุยบ้าง ก็ยังมีคุยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราเป็นพี่น้องกันเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าพอมีข่าวขึ้นมาแล้วเฮ้ย เธออย่ามายุ่งกับฉันหรือว่าฉันอย่ายุ่งกับเธอมันก็ดูไม่ดีอ่ะเพราะเรายังแบบ มันก็ยังเป็นคนที่แบบโอเคอยู่คุยกันรู้เรื่องคือแบบเป็นพี่เป็นน้องกันเพราะเราก็ไม่ได้พัฒนาไปมากกว่านั้นไงซึ่งผมว่ามันก็ไม่น่าเกลียด
fail ไหมคะที่แบบว่าเออเพิ่งมารู้อะไรตอนนี้
เฮ้ยผมผมผมไม่เพิ่งรู้นะผมผมรู้ว่าผมไม่ได้คือผมไม่ได้เจาะจงว่าเฮ้ยผมต้องแบบ
ครับ
คุยคบกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวว่าอย่างที่บอกคือเราคุยเป็นพี่เป็นน้องกันจริง
มีข่าวมาบอกว่าคนปล่อยข่าวเนี้ยมันจะปล่อยแบบมาสกัดรักเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้คบกัน
ๆไม่รู้ไม่ใช่หรอกไม่รู้หรอกไม่มีไม่รู้เหมือนกัน
เพราะเป็นเรื่องที่เรารู้มานานแล้วเนาะ
ใช่เราเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราก็ไม่ได้แบบพัฒนาไปมากกว่านั้นจริง
แอบเสียใจไหมอุตส่าห์เจอคนที่ถูกใจแต่เขาอาจจะแบบว่า เออ ไม่ได้แบบอิสระ
แอบเสียใจไหมเหรอก็ไม่นะไม่หรอกไม่หรอกอืมไม่ไม่จริงๆไม่ไม่จริง
แล้วตอนนี้
ไม่จริง
ใจมองหาสาวใหม่ไหมคะ
เอ่อตอนนี้ครับ ก็ ก็ตอนนี้ก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันแต่เหมือนกับว่าณปัจจุบันเนี่ยดูดิละครเปิดแล้วสองเรื่องไอตัวเราเนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลานะสิก็เลยเหมือนกับว่าก็เดี๋ยวลดเรื่อยๆดีกว่าครับ
เออคนใหม่คนใหม่
โอ้ ให้ไปเยอะจังเลย ไม่มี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 ครับไม่มีไม่มี
นี่ไงค่ะ มีข่าวว่ามีละครคู่กับน้องแพนมีชื่อเรื่องวันนี้ติด
วันนี้ที่รอคอยอ่ะที่ผมที่ผมไปแอบแอบดูมาเนี่ยไม่น่าใช่นะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าใครแต่ว่าเห็นว่าจะมีเรื่องนี้เหมือนกัน
มีติดติดต่อมาไหมคะ
ยังเลยนี้สองเรื่องแล้วเต็มแล้ว
สมมติว่าต้องร่วมงานกับน้องแพนจริงๆ เราโอเคไหมคะ
โอเคมากครับโอเคทุกคนเลยในช่องเจ็ดทุกคนน่ารักหมด
แล้วน้องเขาโอเคกับเรา
ไม่รู้ครับ <laughs> เออ
เออยังไงเอาแต่จริงๆก็เคยมารู้มาแล้วเนาะ
เออ
แรง
เออแรงมากเลยครับ
ตอนนี้ละครสองเรื่องก็ยังโอเค
ละครสองเรื่องนักสู้มหากาฬนี่ก็แบบ
อืม
เหนื่อยมากเหนื่อยจริงขอบอกเหนื่อยมากแล้วก็เดี๋ยวต้องมาเรื่องนี้อีกก็คิดว่าน่าจะแบบ ปีนี้คงพอแล้วอ่ะปีหน้าค่อยว่ากันใหม่แล้วกัน
แต่ว่าเห็นว่าธุรกิจก็ไปได้ไปได้ดีด้วย นอกจากละคร
เออผมกำลังเปิดธุรกิจใหม่นะครับทุกๆคนนะครับ มีจะช่วยไหม
อะไรอีกแล้วไม่มีไม่มี
ตอหม้อเก้าสิบเอ็ดนะครับ คือเจ้าทุกตอหม้อนะครับก็เลยกำลังทำธุรกิจใหม่เปิดเป็นร้านอาหาร วันเดือนตุลาต้นเดือนตุลาเนี่ยเดี๋ยวผมขอเชิญทุกคนใช่ครับ
ไปร้านแนวไหน
เป็นร้านเป็นร้านอาหารเลยครับก็คือมันชื่อร้านว่าซอยเตี๋ยวติม ซอยเตี๋ยวติมคือข้าวซอยคืออาหารเหนือก๋วยเตี๋ยวคือก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำแล้วก็ไอศกรีม homemade
อืม
ก็จะเป็นร้านที่อยู่ติดกันแล้วก็เป็น work เหมือนเป็นเหมือนเป็น avenue เล็กๆครับ ก็ไปเช่าเขาแล้วก็มีร้านล้างรถข้างในมีร้านกาแฟมีร้าน pet shop อะไรพวกนี้แล้วก็เปิดร้านตรงกลางซึ่งผมว่าน่าจะโอเค
แค่สองคน
สองคนแล้วก็จะมีร้านอีกร้านหนึ่งเนี่ยที่เป็นอาหารอาหารเมืองเนี่ยก็จะมีน้องๆมาร่วมด้วยอีก
ฮาเวียเขาบ้านก่อนมีคนเห็นว่าไปเที่ยวฟารากับน้องกิฟต์ที่เคยไปข่าวด้วย
ใช่ครับไปกันมาสี่ห้าคน
เออ
ก็คือไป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 ดูคอนเสิร์ต Blackhead ครับผมแล้วก็นัดกันไปในกรุ๊ปคือเราเรายังมีกรุ๊ปอยู่ตอนเราเล่นละครเรื่องปีอนงใช่ไหมจะมีน้องเหมมีผม มีกิฟต์มีเอ่อกระติ๊บไปกันหมดเลยทั้งแก๊งเลย
อืม
แต่คนก็จับตาที่เวียกับกิฟต์เนาะเพราะมีข่าวด้วยกัน
ก็ตลอดตลอดอะ
เออเออ
แต่จริงไม่มีอะไรครับจริงไม่มีอะไรก็
เออ เออคิดถึง
คิดถึงทุกคนแหละครับกิฟต์เนี่ย <laughs> เพราะว่าคือหลังจากละครปิดกล้องก็ไม่ค่อยได้เจอกัน
ค่ะ
ครับผม
จริงๆกับน้องคนนี้ก็มีแบบจะไปไป
มีอะไรไหมเหรอก็ไม่มีอะไรนะกับกับกิฟต์นี่เองก็ก็คุยเป็นพี่เป็นน้องกันก็ happy มีความสุขดีเหงื่อเธอเยอะมาก
มา เบาๆสิ
เออ
หลังหลังจากปิดกล้องนี่มีได้คุยได้ติดต่อกับน้องกิฟอยู่ไหม
เอ่อก็ยังเจอกันยังเจอกันเพราะว่ายังยังรวมกลุ่มกันอยู่เพราะว่าเปลี่ยนนงมันค่อนข้างแน่นแฟ้นนะแล้วอย่างเด็กใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยก็จะแบบสนิทกันอะไรเงี้ยก็จะมีเจอกันบ้าง
น้องกิ๊ฟเขาก็น่ารักอยู่นะ
ก็เห็นเห็นอยู่ไม่รู้ไปไหนเนี่ยเมื่อกี้
เออนั่นน่ะสิจะ
ไม่สนใจน้อง
เขาเหมือนไปป่ะอ้าว
ทำไมหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อำเล่นอำเล่น
ถ้าไม่ถ้าบอกเหมือนอย่างนี้ก็น่าจะโอเคนะ
เออ
ไม่หรอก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 
มันมันมันจี๊ดใจหรือยังไง
อยู่อย่างนี้แหละอยู่อย่างนี้แหละ อ่าพูดเล่นอยู่อยู่อย่างนี้แหละเป็นพี่เป็นน้องกันดีแล้ว
ครับอันนี้คือ
พี่น้องกันทุกคนเลยแบบนี้ใครมาวินสุดคะพี่เวีย
ตอนนี้ไม่มีเลยครับตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่า คืออย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปคือทุกคนเนี่ยผมเริ่มคุยเป็นเป็นพี่น้องทุกคนแล้วก็ชัดเจนมากเพราะว่า ตัวตัวผมเองเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมันมันไม่รีบไงก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะถ้าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ว่ากันใหม่
เออ แล้วเขาอันนี้อ้างอันนี้อ้างอิงจากอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าเห็นเราไปขึ้นคอนโดน้องแคท
ที่
คอนโดสักที่หนึ่งอะเขาบอกแคท
เขาพูดอะ
ไม่มีครับไม่มีแน่นอนไม่มีไม่มีไม่ไม่ไม่เคยแน่นอนครับ
ไม่มีใครขึ้นคอนโดใครนะ
ไม่มีใครขึ้นคอนโดใครแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
เออโอเค
ว่าไม่ไม่ไม่มีแน่นอน
ไปทำไปไป
ไม่มีจริงไม่มีจริงไม่มีจริง หัวเราะชอบชอบหัวเราะมากเลยอะ
ขอบคุณครับ